ปลี่ยนจากขยันธรรมดา เป็นขยันแบบทรงพลัง คุณรู้ไหม ความแตกต่างที่ใหญ่ที่สุดระหว่างคนธรรมดากับคนรวย ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือพฤติกรรมเล็กๆ ที่พวกเขาทำซ้ำทุกวัน และข่าวดีคือ พฤติกรรมพวกนี้ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาท คุณก็เริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ พฤติกรรมที่หนึ่งตั้งเป้าหมายทุกวัน แล้วเขียนมันลงกระดาษ ถ้าคุณยังไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน ไม่ว่าคุณจะขยันแค่ไหน ก็จะลงเอยที่วนอยู่ที่เดิม คนรวย เขาไม่ใช้ชีวิตแบบ “ปล่อยให้เป็นไป” แต่เขา “กำหนด”ชีวิตตัวเองตั้งแต่ตื่นลืมตา สิ่งที่คนสำเร็จทุกคนมีเหมือนกันคือ พวกเขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และกำลังจะไปทางไหน ไม่ใช่แค่คิดในหัว แต่เขียนมันลงกระดาษ การเขียนเป้าหมายลงบนกระดาษ คือการสั่งให้สมองทำงานกับเป้าหมายที่ชัดเจน สมองของเรารับรู้สิ่งที่เป็นรูปธรรมได้ดีกว่าสิ่งที่ล่องลอยอยู่ในหัว ลองคิดดูนะครับ คุณเคยตั้งใจทำอะไร แต่พอเวลาผ่านไปกลับลืมหรือหลุดโฟกัสไหม เพราะคุณคิดไว้เฉยๆ แต่ไม่เคยบันทึกไว้จริง ๆ ทำไมการเขียนจึงทรงพลัง มันทำให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น มันทำให้เราจำได้แม่นขึ้น มันทำให้เรากล้ารับผิดชอบสิ่งที่เขียนไว้ มันเตือนใจเราทุกวันว่า เรากำลังเดินไปสู่เป้าหมายไหน วิธีเริ่มแบบง่ายที่สุด เขียนเป้าหมาย สาม ระดับ เป้าหมายระยะยาว หนึ่ง ปี ฉันอยากเก็บเงิน หมื่นหนึ่งพัน บาท ฉันอยากมีช่อง YouTube มีรายได้ ฉันอยากเลิกงานประจำแล้วเริ่มธุรกิจเล็กๆ เป้าหมายรายเดือนรายสัปดาห์ เดือนนี้ต้องผลิตคอนเทนต์ให้ได้ สี่ คลิป สัปดาห์นี้ออกกำลังกาย สาม ครั้ง อ่านหนังสือให้จบ หนึ่ง เล่ม เป้าหมายรายวัน วันนี้จะเขียนสคริปต์หนึ่งตอน วันนี้จะจัดบ้านให้เรียบร้อย วันนี้จะเรียนรู้หนึ่งทักษะใหม่ ทำสิ่งนี้เป็นกิจวัตร เช้า เย็น ก่อนนอน ตอนเช้า เปิดดูเป้าหมายแล้วเลือกหนึ่งสองอย่างที่จะลงมือทำวันนี้ ตอนเย็นเช็คว่าเราทำสำเร็จไหม ก่อนนอน จดความก้าวหน้า แล้วเขียนเป้าหมายของพรุ่งนี้ พฤติกรรมนี้ใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ นาทีได้ทั้งวัน ถ้าคุณไม่เขียนเป้าหมายของตัวเอง วันหนึ่งคุณจะกลายเป็นแค่คนที่ไปช่วยคนอื่นทำเป้าหมายของเขาให้สำเร็จ พฤติกรรมที่ สอง อ่านวันละสิบหน้า เพื่ออัปเกรดสมองตัวเอง คนรวยไม่รอให้ความรู้มาหา แต่เขาสร้างความรู้ให้เกิดขึ้นทุกวัน คนรวยลงทุนในสมอง เพราะเขารู้ว่า ความรู้สร้างโอกาส โอกาส สร้างการตัดสินใจที่ดี การตัดสินใจที่ดี สร้างรายได้อย่างมั่นคง ทุกวันที่คุณอ่าน คุณกำลังเติมข้อมูลคุณภาพ ลงไปในสมอง เหมือนกำลังติดอาวุธให้ตัวเอง โดยไม่ต้องเสียเงินเยอะเลย หนังสือดีๆ คือครูที่พกติดตัวได้ คุณอาจไม่มีโค้ชชีวิต อาจไม่มีพี่เลี้ยงที่คอยชี้ทาง แต่อย่าลืมว่าหนังสือของคนสำเร็จระดับโลก มีขายในร้าน สองร้อย บาทเท่านั้น แค่วันละสิบหน้า คุณกำลังเปิดโลกความคิดของคนที่เคยทำสำเร็จจริง อย่าคิดว่าคุณไม่มีเวลา จงคิดว่าคุณยังไม่ให้ความสำคัญกับเวลา สิบ นาทีนี้ต่างหาก เริ่มอย่างไร ง่ายที่สุดคือ เลือกหนังสือหนึ่งเล่ม การเงิน mindset จิตวิทยา การสื่อสาร ทักษะอาชีพ วางไว้ในที่ที่มองเห็นทุกวัน บนหัวเตียง โต๊ะทำงาน กระเป๋าเดินทาง ก่อนนอน สิบ นาที ปิดมือถือ ปิดโนตี้ เปิดหน้า หนึ่ง แล้วเริ่มเลย ทำแบบนี้ทุกวันเท่ากับ หนึ่ง ปีผ่านไป คุณอ่านได้เกิน สิบห้าถึงยี่สิบ เล่ม สมองคุณจะคมขึ้น ความคิดจะเติบโตขึ้น วิธีมองโลกจะแตกต่างจากเดิม และที่สำคัญ คุณจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความรู้ผิดๆบนโซเชียล คนทั่วไปติดฟีดที่เลื่อนแล้วลืม แต่คนรวยติดนิสัยอ่านที่เปลี่ยนความคิดแบบถาวร อยากได้เงินล้านต้องเริ่มจากไอเดียล้านบาท และไอเดียแบบนั้นไม่ได้อยู่ในคำพูดคนดูถูก ไม่ได้อยู่ในดราม่า ไม่ได้อยู่ใน TikTok เวลาฆ่าเวลา แต่อยู่ในหนังสือที่คุณยังไม่เปิดอ่าน สมองของคุณคือทรัพย์สินที่งอกเงยที่สุดในโลก ถ้าคุณดูแลมันด้วยความรู้แทนความว่างเปล่า พฤติกรรมที่ สาม ตั้งคำถามกับตัวเองทุกวัน เพื่อปลุกสมองนักคิด คนธรรมดาทำไปเรื่อยๆ แต่คนสำเร็จตั้งคำถามกับทุกสิ่งที่ทำ ทำไมต้องตั้งคำถาม เพราะชีวิตที่ไม่มีคำถาม เท่ากับชีวิตที่เดินวนอยู่กับความเคยชิน ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการคิดใหม่ ไม่มีทางเติบโต สมองของเราจะตื่นขึ้นทันที เมื่อมีคำถามที่ท้าทาย คนรวยไม่ใช่แค่ลงมือทำเก่ง แต่เขารู้ว่าทำอะไรไปเพื่ออะไร ทุกครั้ง ตัวอย่างคำถามทรงพลังที่ควรถามตัวเองทุกวัน วันนี้ ฉันใช้เวลากับสิ่งสำคัญจริงหรือยัง หรือติดอยู่กับงานด่วน งานยุ่ง งานของคนอื่น สิ่งที่ฉันทำทุกวัน มันพาฉันไปใกล้เป้าหมายหรือเปล่า หรือแค่วิ่งอยู่กับที่ทำงานแบบหุ่นยนต์ ถ้าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต ฉันยังเลือกทำแบบนี้อยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ บางอย่างควรถูกเปลี่ยนได้แล้ว คำถามเท่ากับเครื่องมือรีเซ็ตชีวิต ลองคิดดูนะครับ เวลาคุณขับรถผิดทาง แล้วมี จี พี เอส บอกว่า กรุณากลับรถ คุณจะเลือกกลับหรือจะขับหลงต่อไป คำถามในชีวิตก็เหมือน จี พี เอส มันไม่ได้บอกว่าคุณล้มเหลว แต่มันบอกว่าคุณยังมีโอกาสเปลี่ยนเส้นทาง เพราะบางทีสิ่งที่ทำให้คุณไปไม่ถึงฝัน ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือคุณไม่เคยตั้งคำถามกับทางที่เดินอยู่เลย วิธีเริ่มง่ายๆ สาม นาทีก่อนนอน ปิดไฟ ปิดมือถือ หายใจลึกๆ แล้วถามตัวเอง สาม คำถามวันนี้ เขียนคำตอบลงสมุด หรือโน้ตในมือถือ วันต่อไปค่อยๆ ปรับให้ดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์คำตอบที่เปลี่ยนชีวิต มักเกิดจากคำถามที่คุณกล้าถามตัวเองก่อนใคร พฤติกรรมที่ สี่ ตื่นเช้าเพื่อให้ได้เปรียบชีวิต คนรวยไม่ได้เก่งกว่าเราเสมอไป แค่เขาตื่นขึ้นมาก่อนโลกจะยุ่ง ตื่นเช้าเท่ากับจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ หลายคนคิดว่าความสำเร็จต้องเริ่มจากอะไรที่ยิ่งใหญ่ แต่คนรวยส่วนมากเริ่มจากชายเงียบๆ ที่มีเวลาคิด วางแผนและเตรียมตัวก่อนใคร เพราะตอนเช้าคือช่วงเวลาที่สมองปลอดโปร่งที่สุด คือช่วงที่โลกยังไม่แย่งความสนใจไปจากคุณ ทำไมการตื่นเช้าถึงพาไปไกลกว่า เพราะคุณมีเวลาส่วนตัว ก่อนโลกจะเริ่มวุ่นวาย คุณจะมีพลังในการควบคุมวันของตัวเอง คุณไม่ต้องวิ่งไล่ตามอะไรทั้งวัน เพราะคุณเริ่มก่อน หนึ่งชั่วโมงแรกหลังตื่น เท่ากับเวลาเปลี่ยนชีวิต ถ้าคุณเอาเวลาเช้านี้ไปเลื่อนมือถือ คุณก็จะได้แค่ชีวิตแบบเดิม แต่ถ้าคุณใช้เวลานี้เพื่อพัฒนาตัวเอง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้ภายในไม่กี่เดือน ตื่นเช้าแล้วทำอะไรดี ไม่ใช่แค่ตื่นให้เร็วกว่าเดิม แต่ใช้เวลาเช้าให้มีคุณภาพกว่าเดิม หนึ่ง. วางแผนวันนี้ เขียนเป้าหมาย ลำดับความสำคัญ สอง. อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ดีๆ สาม. ออกกำลังกายเบาๆ เพื่อให้เลือดสูบฉีด สี่. นั่งเงียบๆ ห้า นาที เพื่อเตรียมพลังใจ แค่คุณมีหนึ่งชั่วโมงเช้าที่เป็นของตัวเอง คุณจะรู้เลยว่า คุณเริ่มควบคุมชีวิตตัวเองได้จริงๆ คนที่ตื่นสายไม่ได้ผิด แต่คนที่ไม่รู้ว่าเวลาตัวเองหายไปไหน คือคนที่เสียเปรียบโดยไม่รู้ตัว ลองตื่นให้เช้าขึ้นอีกนิด เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตตามที่คุณออกแบบ ไม่ใช่แค่ไถมือถือแล้วรีบไปทำงานเพื่อแก้ปัญหาที่คนอื่นโยนมา ตื่นก่อนโลกเพื่อออกแบบชีวิต ตื่นก่อนใครเพื่อกลายเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม เริ่มง่ายๆ ตั้งปลุกให้เร็วขึ้น สามสิบ นาที ปิดแจ้งเตือนก่อนนอน วางหนังสือไว้ที่โต๊ะ เตรียมเสื้อผ้าออกกำลังกายไว้ล่วงหน้า ไม่ต้องตื่นตีสี่ แค่ตื่นเช้ากว่าตัวคุณเมื่อวาน คุณก็ชนะแล้ว อย่าบ่นว่าไม่มีเวลา ถ้าคุณยังให้เวลาตอนเช้ากับมือถือมากกว่ากับเป้าหมายของตนเอง พฤติกรรมที่ ห้า หัดบันทึกการใช้เงิน คนรวยควบคุมเงิน ไม่ใช่ปล่อยให้เงินควบคุมชีวิต คนที่หาเงินเก่งไม่ใช่คนรวย คนที่จัดการเงินเป็นต่างหากที่กลายเป็นเศรษฐี ปัญหาใหญ่ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่คือไม่รู้ว่าเงินหายไปไหน คุณเคยเป็นไหม ยังโน้สิ้นเดือนก็หมด ตั้งใจเก็บเงิน พอจะเก็บจริงๆ กลับหาไม่เจอ รู้สึกเหนื่อย ก็ซื้อของรางวัลให้ตัวเองแบบไม่คิด จบเดือนไม่รู้เลยว่าใช้ไปกับอะไร ปัญหาทั้งหมดนี้มีจุดเริ่มต้นเดียวกัน คือคุณไม่เคยบันทึกเงินที่ใช้เลย คนรวยไม่กลัวรู้ว่าตัวเองใช้เงินกับอะไร คนรวยรู้ทุกบาทที่เข้าออก ไม่ใช่เพราะงก แต่เพราะเขาต้องการควบคุมเกมชีวิตตัวเอง เงินคือพลังงาน ถ้าคุณไม่รู้ว่าพลังงานมันไหลไปทางไหน มันก็จะไหลออกแบบไร้ทิศทาง วิธีเริ่มบันทึกการใช้เงินแบบง่ายสุด เริ่มจดทันทีที่จ่าย จ่ายข้าวเช้า สี่สิบห้า บาท จดเลย โอนค่าฟิตเนส จดไว้ เติมน้ำมัน แคปหน้าจอไว้ก่อนจด เลือกวิธีที่คุณถนัด สมุดจดเล่มเล็ก แอปพลิเคชันบันทึกรายรับรายจ่าย Google Sheets Notion สรุปรายสัปดาห์ หรือรายเดือน ดูว่าใช้กับอะไรมากที่สุด รายจ่ายไหนจำเป็น ไม่จำเป็น ตัดรายจ่ายที่ไม่มีประโยชน์ แต่กินพื้นที่ในชีวิต จุดสำคัญคือ รู้ตัว ไม่ใช่แค่รู้ตัวตอนเงินหมด แต่รู้ตัวตั้งแต่เงินออกจากกระเป๋า เพราะถ้าคุณไม่รู้ว่าเงินหายไปทางไหน คุณก็ไม่มีวันท่าเงินให้ไปในที่ที่คุณต้องการได้เลย การจดเงินเท่ากับการฝึกวินัย คนที่ควบคุมเงินได้จะควบคุมชีวิตได้ เพราะชีวิตเราสร้างจากการเลือกใช้เงินในแต่ละวัน เงินไม่ได้หายไปไหน มันแค่เปลี่ยนมือจากคนที่ไม่วางแผน ไปหาคนที่จดทุกบาท พฤติกรรมที่ หก ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดใหญ่ เพื่อยกระดับพลังชีวิต คนเก่งไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่รู้ว่าต้องอยู่กับใคร เพื่อให้ตัวเองโตขึ้น สิ่งแวดล้อมเท่ากับพลังที่มองไม่เห็น แต่เปลี่ยนชีวิตได้ ลองถามตัวเองว่า วันนี้คุณใช้เวลากับใครมากที่สุด เขาทำให้คุณอยากพัฒนา หรืออยากหยุดนิ่ง เขาเติมไฟให้คุณ หรือเผาไฟคุณทิ้ง เขาเชื่อในคุณ หรือเอาแต่ดูถูกคุณ เพื่อนร่วมโต๊ะอาจเป็นเพื่อนร่วมฝัน หรือเพื่อนร่วมจมก็ได้ คนคิดใหญ่ดึงคุณขึ้น แต่คนขี้บ่นดึงคุณลง คนคิดใหญ่ชวนคุณคุยเรื่องอนาคต คนคิดเล็ก ชวนคุณนินทาเรื่องคนอื่น คนมีเป้าหมาย พูดถึงโอกาส คนไร้เป้าหมาย พูดถึงข้ออ้าง คุณเลือกได้ว่าจะอยู่ในวงที่พาคุณไปไหน หรืออยู่ในวงที่วนอยู่ที่เดิม เริ่มอย่างไร ถ้าคุณยังไม่มีคนคิดใหญ่ในชีวิตตอนนี้ ก็ให้ตัวคุณเองเป็นคนคิดใหญ่คนนั้นก่อน หยุดฟังคนที่บั่นทอน เริ่มติดตามคนที่คุณอยากเป็น ฟังพอดแคสต์ หนังสือเสียง คอนเทนต์ที่จุดไฟ เข้ากลุ่ม หรือ community ที่มีแต่คนคิดบวก ลงคอร์ส ลงแรง ลงสมอง กับคนที่มองไกลกว่า ชีวิตคุณจะเป็นเฉลี่ยของ ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด เลือกให้ดี เพราะมันคือการออกแบบตัวตนของคุณในอนาคต จงอยู่กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าความฝันคุณไม่ได้ไร้สาระ อยากบินได้ อย่าคลุกคลีกับคนที่ไม่เคยกล้า แม้แต่จะกระพือปีก สรุปพฤติกรรมคนรวยที่คุณเริ่มได้เลย ตอนนี้ เขียนเป้าหมายลงกระดาษ อ่านหนังสือวันละสิบหน้า ตั้งคำถามกับตัวเองทุกวัน ตื่นเช้าเพื่อควบคุมชีวิต จดรายจ่ายทุกบาท อยู่กับคนคิดใหญ่ คุณเห็นไหมครับ ไม่มีพฤติกรรมไหนเลยที่คุณต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มได้ แต่ทุกข้อคุณเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ และมันคือพฤติกรรมที่คนรวยจริง ๆ ทำซ้ำทุกวัน จนเปลี่ยนชีวิตของเขาจากศูนย์สู่ล้าน เพราะฉะนั้นอย่าหยุดอยู่แค่ฟัง จงลงมือเปลี่ยน แล้วใน อี พี ตอนต่อไปไปลึกกว่านั้น